ตัวเองว่าตอนเนี้ยประกันบำนาญแบบมีอะไรน่าสนใจไหม
ถ้าทำรีบทำอายุน้อยเนี่ยเรารีบออมเนาะผลตอบแทนก็จะสูงสูงกว่า
ประกันบำนาญให้ IRR น้อยจริงไหม
ดอกเบี้ยประกันบำนาญเนี่ยมันยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะสูงสุดถึง200,000 บาทเลยนะคะคนแบบฐานภาษีสูงๆอ่ะเช่นแบบ30ถึง35%อย่างเงี้ยที่เขาต้องเสียภาษีอ่ะการเอาบำนาญไปลดหย่อนก็ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นแล้วเมื่อคิดเป็น IRR ก็จะได้ประมาณ7-8%เลยนะคะถือว่าคุ้มกว่าการเอาเงินไปฝากธรรมดาที่ธนาคารนะคะ
มันจะมีแบบได้นอกเหนือจากบำนาญด้วยมันคือผลตอบแทนพิเศษนี่มันคืออะไรคะ
บริษัทอะค่ะเอาเงินเราอะไปลงทุนให้มันงอกเงยเนาะแล้วถ้าสมมติว่าบริษัทเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีเขาก็จะแบ่งผลประกอบการหรือกำไรอันเนี้ยมาแบ่งให้ของเราเนาะซึ่งเขาก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าสมมติว่ามีมันก็อาจจะดีกว่าที่ไม่มีเลยถูกไหมคะอย่างน้อยก็2-3%มันก็อาจจะได้เป็นหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยก็
ถ้าสมมติว่าตอนนี้อายุ30อยากลงประกันบำนาญทั้งเบี้ยปีละแสนจากวันเนี้ยจนถึง60เนี่ยแล้วตอน60เนี่ยเราจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่คะ
นานประมาณปีละ216,000 บาทค่ะคือเกือบประมาณเดือนละ20,000ได้เลยนะคะว่าคุ้มค่าเลยเนาะเหมือนเราเก็บเงินตอนนี้เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายภายหน้านะคะ